โอเค ก็ ไม่ต้องวงเล็บก็ได้ครับ เพราะทราบอยู่ ก็ให้ใช้เนื้อที่ให้รู้ว่าเป็นสายพันธุ์ ที่มา ไปที่เดียวกันเนี่ย ไปรู้เรื่องเดียวกัน แต่ว่าหลายที่มาได้หมดครับ เอ่อลองเริ่มต้นอย่างนี้นะ ถือว่าที่ผ่านมาถือว่าดีหมดเป็นต้นทุนแล้วนะครับ แต่ว่าจากนี้ไปลองลองเพิ่มตรงนี้นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนของเก่า ไม่ได้ปรับของเก่า แต่ลองเพิ่มของที่มันมาจาก ที ดี เอ็ม ดูว่า หลังจากนี้ไปครับ ลองหยุดอากาศ ดูเออหยุดรอทนดื้อคลาย หยุดรอทนดื้อคลาย จังหวัดที่ ทนดูว่ามันมึนขึ้นหัวไหม ถ้าไม่มึนอ่ะเอาเอาทนไปดื้อ ดื้อหนึ่ง ดื้อสอง ดื้อสาม ดื้อสี่ ดื้อห้า พอดื้อได้ห้าเสร็จแล้วมันจะกระชอก จังหวะที่มัน ดื้อหกได้ ดื้อเจ็ดได้ ดื้อแปดได้ เพราะว่าทำมานานแล้วเนาะ ก็ไปต่อจนกว่ามันจะกระชอก พอกระชอกเสร็จปุ๊บให้โชก เขาเรียก เอ็ม พี วี อ่ะ มูปากปากหมูปะครับ แต่ตอนนี้ตัดให้เหลือแค่หมูปากปากหมูเออขอโทษ จมูกเข้า จมูกออก ทำแค่นี้ ทำสักห้าเม็ด สามในห้า สี่ในห้า ห้าในห้า แล้วเอากันบ้านมาส่งในจังหวะที่เป็น จุดที่ ทนมาหาดื้อ จังหวะตรงนี้ เอามาเล่าให้เจียนฟังหน่อยว่าเจออะไร สรุปรวมความก็คือ หยุดทนรอดื้อคลาย เล่าตรงจุดที่ ทนมาหาดื้อ แค่นั้นนะส่งมาเป็นการบ้านให้เจียนอ่านหน่อยนะครับสมาริคุช แล้วก็ให้รู้ว่าโครงสร้างของของโครงสร้างของมันเนี่ย มันจะมีหนึ่งการกระตุ้นสองท่ามกลาง สามผลลัพธ์ เวลาเราส่งกันบ้านมาเนี่ยให้เข้าใจนี้ว่าเรากระตุ้นเรากระตุ้นด้วยการหยุดเรากระตุ้นด้วยการดูด ท่ามกลางก็คือกระบวนการในการที่ รอทนดื้อคลายแล้วก็กระชอก ผลลัพธ์คือหลังกระชอกโอเคไหมครับแค่เป็นแพทเทิร์นที่ดีมากเลยนะฮะลองทำตามนี้ดูแล้วส่งกันบ้านเจียนมาก็ขอโทษด้วยที่ตรวจช้าไปหน่อย โอเคนะครับฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้เราไม่เข้าใจกันฝากไว้เราไม่ต้องประดิษฐ์มันทั้งทางตรงและทางอ้อมโลกใบนี้จะได้ช่วยมาริคุช